ครับเพื่อนๆ หวดข่าครับเนี่ยสุดยอด
ไปช่วยกันไปโขกตาล
นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวผมเอาเด็ดกินให้ดู
เสาอัน อยู่ลงหม้อน่ะข้อยก็นึกมันเบาเหรียญมันเมาเรา มันเห็นเงินแล้วมันตั้งตัวข่อยบ่
ของเราวันนี้ครับก็เป็นเมนูปลาย่างทาขมิ้นครับ นี่ปลาดุกนาปลาช่อนนานะครับ ชาวบ้านวิสะมาให้มาครับ กับปลาเค็มตากแห้งนี่มันได้มาปลาสดได้มา3ตัวครับฆ่าแล้วก็ มาย่าง ก็จะตำส้มตำครับ เป็นเมนูมื้อเด็ดอาหารพิเศษอีกแล้วครับวันนี้ จัดปลัดบอก ตำส้มตำรอได้เลยครับมันต้องรอปลาสุก สักครู่ ส้มตำหม้อสนามเหมือนเดิมครับ สารพัดประโยชน์ ปลาร้าต้องปลาร้าตอนครับ นี่ครับต้องจัด ใครไม่มีกินปลาร้านี่ถือว่า ไม่พัฒนาครับ ความแซ่บ ชอบใครชอบมันครับ ตามด้วยชูรสตาชดา ใส่มากแซ่บมาก ใส่ให้หัวโปกไปเลย เสร็จแล้วก็คลุกเข้ากันเหมือนเดิมครับ ไม่มีมะนาวก็ใช้มะอึกเหลืองๆนี่คือมะอึกครับแสวงเครื่องเอาเขาเรียก สาสับนายพราน นี่ ยียีนี่ยี เม็ดมะอึกมันออกมาก็เปรี้ยวแล้ว ใส่ต้มใส่แกงได้หมด ผักหวดขาก็มีครับ มีให้ได้กินฟรี หอมแล้วครับ โอเคครับ เหลืองใส่ได้แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวจัดการเลย กลู หิวข้าวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ครับ ผมว่าก็ได้แล้วนะ ได้น้อยก็ว่า อันนี้ที่ค่อยเอาไปใหม่ ตาย ส้มตำกดออกจากหม้อเลยครับ เนื้อนัวๆ นี่กินด้วย สุดยอด อันนี้ก็หรูแล้วครับ ร้อนอยู่นะเนี่ยครับ เจี๊ยะ ขาวขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ โอเคครับผม